เดี๋ยวเรากระโดดมาเรื่องผลิตภัณฑ์ที่อาจารย์พลภูมิใจเสนอมาก TOX-O นี่สำคัญอย่างไร สิ่งจำเป็นที่ทุกครัวเรือนจะต้องมีนะครับ เพราะว่านำไปล้างผักผลไม้อาหารแห้งถั่วปลากุ้งเนื้อต่างๆเนี่ยให้ปลอดภัยให้สะอาดปราศจากเชื้อโรคปราศจากสารพิษสารเคมีก่อนที่เราจะนำไปปรุงอาหารรับประทานนะครับ เป็นห่วงนะครับทุกๆท่านที่ ซื้อผักจากตลาดแล้วเอาไปล้างด้วยระบบเดิมๆนะบางท่านก็บอกว่าล้างด้วยน้ำสะอาดล้างด้วย น้ำส้มสายชูนะ เบกกิ้งโซดานะครับแล้วก็เกี่ยวกับสารที่มีขายจำหน่ายอะไรต่างๆเนี่ย ก็จะสังเกตได้ว่าล้างไปแล้วไม่หมดนะครับเพราะว่าสารพิษปัจจุบันที่เกษตรกรใช้เนี่ยมันจะดูดซึมเข้าไปในผิว ของ ในพืชผักนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเรานำเอาทอค-โอนะครับนะ1เม็ดละลายน้ำ 1-2 ลิตรนะครับและนำผักไปแช่สัก 30 นาที จะนะมีคุณสมบัติในการย่อยสลายกลุ่มสารพิษสารเคมีนะครับให้ลดลงนะครับลดลงในระดับที่เรียกว่าแทบจะไม่เหลือ นะครับเรามี แลบทดลองนะมีพิสูจน์เป็นหลักฐานนะครับบอกว่าปลอดภัยจริงๆนะครับเชื้อโรคก็หมดปัญหาสารพิษก็หมดปัญหาเพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกครัวเรือนนะครับนำไปใช้กันนะครับ1กระปุก30 เม็ด280 บาทนะครับ เดี๋ยวอาจารย์พลจะโชว์เบอร์นะครับว่า เอาไปใช้ล้างพืชผักผลไม้ แล้วได้ประโยชน์อย่างไรนะครับนะโทรคุยกันนะครับอาจารย์พลก็ยินดีที่ให้คำแนะนำเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมาก เนี่ยถ้าท่านจะทานองุ่น นะท่านลองเอาไปแช่ดู จะพบว่าองุ่นเนี่ยสดนะ กรอบอร่อยกว่าปกติผลไม้เนี่ยตามรูปภาพส่วนอาหารทะเลนะล้างด้วยน้ำสะอาดก่อนแล้วเอามาแช่นะสักพักหนึ่งนะจะเห็นว่าเชื้อโรคก็ถูกทำลายนะสารพิษสารเคมีก็ไม่ปรากฏและที่สำคัญก็จะได้รสชาติที่กรอบอร่อยและไม่เหม็นนะส่วนที่เป็นนะปลาแห้งนะปลาแดดเดียวปลาสลิดปลาช่อนปลาดุกอะไรเนี่ยถ้าเอาไปแช่แล้วจะได้รับความสำเร็จนะครับก็คือ เชื้อโรคไม่มีสารพิษไม่มีและไม่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นสาบคนติดอยู่อีกเลยนะครับอันนี้พิสูจน์ได้นะครับก็โทรไปนะครับ
อันนี้คือปลาสลิดปลาช่อนนะที่มีการซื้อขายที่วัดไผ่ลงวัวนะครับแถวสุพรรณเนี่ยเยอะแยะนะครับนะวันนี้ก็จะถือโอกาสมาทำการรีวิวด้วยวิธีการง่ายๆนะครับนะฮะที่เห็นอยู่ก็คือ เป็น รูปเป็นเม็ดนะครับที่เรียกว่าชีวภัณฑ์เม็ดล้างผักผลไม้นะตราทอค-โอนะครับนี่ก็ง่ายๆแล้วก็ เนี่ยใส่ไปในน้ำ1เม็ด นะครับต่อน้ำ1-2 ลิตรนะฮะสังเกตนะฮะจะละลายเร็วมากนะครับ นะ ก็วิธีการง่ายๆนะครับก็คือน้ำ1-2 ลิตรต่อ1เม็ดนะครับ เมื่อละลายไปแล้วนะในลักษณะนี้ก็คือปลาสลิดเนี่ยก็นำแช่ไปนะครับง่ายๆนะครับ มีปลา ต่างๆนะครับ จะเป็นปลาช่อนนะเนื้อแดดเดียวนะเนื้อหมูเนื้อวัวนะครับปลาก็แช่ไว้นะครับ เพราะว่าสารเมตาโบไลต์นะครับนะสารที่อยู่ใน เม็ด ชีวภัณฑ์เนี่ยนะครับ ก็จะทำหน้าที่ในการย่อยสลายนะสิ่งที่ปนเปื้อน นะพวก toxin killer นะพวก Pediocins ต่างๆนะครับก็จะทำงานในระยะเวลาสั้นๆนะครับถ้าเป็นผักผลไม้นะเรา แนะนำให้แช่สัก30นาทีนะแต่กรณีพวก เนี่ยปลาแห้งปลาอะไรเนี่ย สัก10นาทีก็เพียงพอนะครับ นั่นก็คือจะสามารถทำให้ สารปนเปื้อนนะสารพิษสารเคมีทั้งหมดนะครับก็ย่อยสลายได้รวมทั้งสิ่งที่ปนเปื้อนมานะไม่ว่าจะเป็นพวกเชื้อโรคอะไรต่างๆนะครับอันนี้คือสิ่งที่อยากจะฝากนะ ท่านผู้รักสุขภาพทุกท่านนะ TOX-O นะครับ TOX แล้วก็ O ภาษาไทยก็ T ตัวทอทหารเอาอ่างคอควายสระโอเอาอ่างอ่านว่า TOX-O เนี่ยนะครับ ก็เป็น เสมือนกับ สิ่งที่จะต้องอยู่ทุกครัวเรือนทุกบ้านนะจะปรุงอาหารนะจะเอาผักสดที่ซื้อจากตลาดมานะจะเอากลุ่มที่ปลาแห้งอะไรต่างๆมาเนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยก็ควรจะมาแช่ไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะฮะใช้เวลานะถ้าในกรณีกำจัดเชื้อโรคก็ประมาณสัก10นาทีถ้าจะย่อยสลายสารพิษต่างๆก็ใช้เวลา30นาทีนะครับ สิ่งที่จะได้ก็คือหลังจากนั้นนะครับก็เอาไปปรุงอาหารได้เลยนะครับ นะฮะกรณีถ้าเป็นผักก็สามารถกินสดๆได้เลยไม่ต้องไปล้างน้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเป็นสารที่ปลอดภัยนะสารชีวภาพนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็หายห่วงแต่สิ่งที่ได้แน่ๆคือความปลอดภัย จากการที่มีสารพิษสารเคมียาฆ่าแมลงนะที่ติดมากับพืชผักนะแล้วก็มีโอกาสที่จะติดมากับพวกเนื้อต่างๆเนี่ย ก็จะหมดปัญหาหมดความกังวลใจเพราะฉะนั้นเรานำไปปรุงอาหารก็จะปลอดภัยนะครับและที่สำคัญถ้ากรณีกลุ่มปลาพวกนี้นะกลิ่นคาวกลิ่นเหม็นต่างๆนะฮะจะหมดปัญหาจะไม่มีนะแล้วก็เนื้อนะฮะจะอร่อยนะครับ นะจะเป็นอย่างไรก็ท่านทดสอบได้นะครับนะก็1กระปุกมีอยู่นะ30 เม็ด นะใช้1เม็ดต่อน้ำ 1-2 ลิตรละลายน้ำแล้วก็หยิบมาแช่แล้วก็รอเวลา ก็เป็นขั้นตอนที่ง่ายๆทุกท่านสามารถปฏิบัติได้เองเพื่อความปลอดภัยของท่านเองและคนที่รักในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นคุณ สามีภรรยานะปู่ย่าตายายนะหรือว่า ลูกๆหลานๆเรานะในครอบครัวเนี่ยก็จะปลอดภัยทุกคนนะครับก็ฝากไว้นะครับ TOX-O นะฮะผลิตภัณฑ์ล้างผักผลไม้ล้างสัตว์ต่างๆนะครับนะเนื้อสัตว์ต่างๆเนื้อปลาเนื้อกุ้งนะปลาหมึกนะ ตลอดจนอาหารแห้งต่างๆนะครับถั่วอะไรต่างๆนะที่มีโอกาสที่จะมีสารอัลฟาท็อกซินต่างๆเนี่ย ก็จะหมดปัญหาไปนะครับก็ฝากด้วยนะครับที่นำมาโชว์และก็ทำรีวิวสั้นๆนะครับก็จะได้นำสิ่งเหล่านี้ไปปรุงอาหารทั้งรสชาติดีขึ้นทั้งปลอดสารพิษสารเคมียาฆ่าแมลงเชื้อโรคต่างๆนะฮะนี่คือการทำข้อมูลเพื่อเป็นตัวอย่างนะครับท่านสามารถปฏิบัติตามนี้ได้นะครับขอบคุณมากฮะจะมีการรีวิวทำคลิปดีๆมาฝากท่านในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากฮะที่ติดตามรับชมนะครับ